นี้เราจะ ห่อฝรั่งในเข่งละ พา ลูกพี่เขามาบอกวิธีห่อเขาหน่อย เดี๋ยวเขาจะไว้ซะทุกลูก เพราะมันจะรับไม่ไหว เพราะมันดก นี่เราอยู่ในล็อกของจ้วนเนาะเนี่ยเริ่ม ไล่มาเลยดีกว่ามั้ง ไล่จากข้างหน้ามาเลยจะได้เป็นแถวๆไป
สวย สวยแล้ว
เอาไกลติดมาด้วยป่ะต้องแต่งยอดไปเลยอะ
ยอดยังไม่แก่เลยยอดใหม่ใส่มา
แต่งยอดไปเลยป่ะเดี๋ยว
แต่งก็แต่งได้นะถ้ามันยาว
แต่งได้เลยตรงเขาไม่อยู่
เนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่มีไม้อะห่อไปแล้วต้องเอาไม้มาดาม ไม่งั้นมันหักแน่เลย
ลูกมันใหญ่เร็วเลยนะ ลูกนี้ที่
ลูกเป้งเลยนะ
ตอนนี้ยังส้มกันอยู่
ห่อไหมลูกเนี้ย
อันนี้เราเอานี้ทิ้งได้ไหมกิ่งเอากิ่งอันนี้ทิ้งได้ไหม
ได้แต่เราก็ต้องไม่ห่อ
จะตัดทิ้งไปเลยเหรอ ไม่ก็ได้เพราะว่ายังมีอีกเยอะ เนี่ย3 2
อันนี้มันใหญ่เกินไปแล้วด้วย เด็ดเลยเดี๋ยวทำใจกันไม่ได้อีก
ไอ้กิ่งนี้มันไอ้เนี่ยตัดเลย
ขั้วมันก็ใหญ่นะขั้วใหญ่ขั้วยาว
ตัดเข้าน้ำตาลนี่ก็ได้จะได้ทรงสวย
เนี่ยนะ
แต่ขั้วเหนียวปัดเลย
ขั้วมันยาวขั้วมันใหญ่
เนี่ยอย่างเงี้ยกิ่งอย่างเงี้ยไว้สองลูกห่อได้เลยนะ
เทสดิตุ๊มือห่อเร็วนะ
เอาจัดดิ
จัดเลย
<laughs>
จัดดิ
บุญตูบุญตู
ปดถุงปดถุงปดถุงมัน
โอ้ยตายตายตาย
ส่วนเรามันไม่ใช่เกตนี้
นั่นนั่นนั่น
<laughs>
โอ้
เอาย่ามมาเดี๋ยวพี่เอาย่ามมาให้ว่ะ
เนี่ยนะ
อ๋อมีย่ามอยู่เดี๋ยวมาให้
แล้วอย่างนี้ห่อกี่ลูกเนี่ย
โอ้โหมันก็ดกเหลือเกิน
ห่อไม่ถูกเลย
โอ้โหต้องพุ้นออกนะไหนเยอะเกินอ่ะกิ่งละสองพอ
คุณไม่ถูก ทำใจไม่ได้หรอ
โอ้ลูกยาวอีกหน่อยพี่ตอมพอ ลูกเกือบยาวเท่าใบนะ
กำลังสวยเลย นั่นแหละนี่ดูโปห่อนะห่อถุงก่อนนะที่นี่ยังไม่ได้ใช้ถุงห่อสำเร็จ มันไม่ถนัดเขาคนละอย่างกัน
คนละสเต็ป เอาแม็ก
จะลืมเอาไม้ค้ำด้วยเด้อ ต้นไหนที่ไม่มีอ่ะ
คือต้องหาไม้มาค้ำแล้วนะ
อ๋อห่อถุงคนหนึ่ง แม็กกระดาษคนหนึ่ง
ผมห่อถุงไม้ถนัด <laughs> เอาแม็กตัวออกมาเลยตัว
<laughs> ลูกแม็กล่วงแล้ว
เดี๋ยวตัวว่ามันจำพร้อมอีกหรอกไง
ไม่เคยเกี่ยวพร้อมแล้ววันๆมีแต่ไซส์กับไซส์
เราน็อกอยู่
<laughs> โอ้แต่มันเขียวดีจังเลยว่ะ
มันจะห่อยังไงเนี่ย
ตอนแรกเหลืองอ่อยเลยนะนี่มาเขียวปัดเลย
โอ้ยอะไรกันนี้เท่าไหร่
อันนี้
โอ้โห
ต้องเด็ดทิ้งมั้งนะ
โอ้โห นี่นะ เอาลูกที่สมบูรณ์ที่สุดอะถ้ากระป๊อตกระแป๊ดอย่างเงี้ยไม่ต้องไว้ ลูกที่จะห่อให้ห้อยลงดิน
สรุปแล้วลูกปลายยอดไม่เอาแต่ลูกต้นยอด
เอาลูกห่อ
เออ
ลูกชี้บนไม่เอาเพราะว่าพอ
ลงดิน
อ๋อ
มันใหญ่ปุ๊บเดี๋ยวมันพับแล้วมันก็หักมันก็ไม่อร่อย
แล้วเอาลูกห้อยลงล่างอย่างเดียว
ใช่ถ้ามันเยอะๆอย่างเงี้ยนะ
อุ้ย
อันนี้เลยสอง
ไม่เสียดาย
อันนี้ออกเลย
มันเยอะจริงๆนะ
มันดกมากไง
มันเกินอัตราต้นแล้วเนี่ย
โอ้โหถ้ากิ่งสั้นแบบนี้นะไว้ลูกเดียวพอลูกไหนสวยไว้ลูกเดียวพอ ลูกไหนสวยเลือกเอา อย่างนี้อย่างนี้ไว้ได้สองลูก
อะไรแบบนี้ฝรั่ง
ไอ้สั้นๆอย่างเงี้ยลูกเดียวพอแล้ว
เจี๊ยบบัด
สงสารมัน
สองลูกนี่ก็พอแล้วมั้ง
เอาจัด ฮะ
ต้นหนึ่งเอาสองลูกพอ
อันนี้ก็ห่อได้เนี่ย เนี่ยออก
ปุ๋ยเราใส่ต่อเนื่องอ่ะไว้ได้
เออขนาดนี้ฝรั่ง
ห่อแล้วตัวมัดต้นไหนให้เสร็จเลย
เนี่ยห่อได้
ดกเกินอัตรา
วางกฎหมายไว้ต้นหนึ่งไม่ให้เกิน5 ลูก
เออ
จะต่อกิ่งอ่ะแต่สักสองกิ่งถ้าต้นใหญ่สมบูรณ์ก็ไว้ได้ไว้เยอะกว่านั้นได้
มากเลยฝรั่ง
เก็บทิ้งไว้ในตะเข่งนะ เอามาดูครับ
เออ
เด็ดทิ้งได้เยอะเลย
จะได้เห็นหลักฐานว่ามันดกจริง
แต่ต้นไหนที่มันไม่ไม้
โอ้พวง
กิ่งนึงอ่ะมากสุดสองลูกพอเยอะกว่านั้นไม่ไหวหรอก
นะ
มันเล็ก
โอ้โหเสียดาย
ไม่ได้ปุ๋ยเราดีนะ
มึงก็จะเอาอย่างเดียวเลยต้นหักคุ้มไหม โหต้นเนี้ยนะ
เฮ้ยแต่ลูกไรถึงก็พอกันหมดนะ
มีต้นไหนแบบ
ไว้ลูกเดียวก็
โอ้โหผมว่ามันน่าเสียดายนะ
สมบูรณ์เอาสักต้นไหมห่อแม่งให้หมดเลย
ถ้าอันเนี้ยก็ออก อันเนี้ยงอ
น่าเสียดายมากเลย
เดี๋ยวไว้อีกอาทิตย์หน้าเนี่ยผมว่ายอดมันยังไปอยู่
ไป อันนี้มันไปไม่ทันใจนี่มันออกข้างเลยนะ มันยืดไม่ทันใจมันยืดอีก
ออกเลยนะ
ไหมครับเอาวิจัยไหมสักต้นสองต้นไหม
ทำไม
ไปสักต้นหนึ่งแบบห่อแม่งให้หมดเลยตรงดีๆห่อแบบ
เอาได้ แหมมีวิจัยด้วย
อย่างเงี้ย
ทำให้ได้นะ
กิ่งก้านมันสมมาตรอย่างเงี้ย
แต่เพราะว่า 3วันผมก็เอาปุ๋ยมาใส่ให้ทีนึง
ใส่ทีละหน่อย
จะต้นหน้าอะไรก็ได้นะต้นกลาง
โชว์เลยก็ได้นะห่อ <laughs> เยอะๆนะ
ทำวิจัยไปเลย
แต่ลูกมันยังเล็กอยู่เฮ้ยนี่แหละต้นนี้เนี่ยกำลังห่อ
ไปนอนน้ำผู้สาวโคถุงน้ำมือ
ฮัลโหล
โอ้แต่มันเขียวดีจริงๆว่ะ
รอยยอดกำลังทะยานเลย
นี่ PIM แน่นอนแบบนี้
ข้างห่อข้างห่อ
สวยงาม
สวยง่ายเลยนะ
ช่วยง่าย
เนี่ยอันนี้กิ่งเก่าที่มาตอนลง ตะป๊อตตะแป๊ดเลย แล้วดูยอดใหม่ด้วยนะ
เอาต้นไหนเดี๋ยวมาร์กไว้ให้ห่อให้หมดเลย
ลองดูต้นดกๆอ่ะ ห่อเป็นแถวไปนะเป็นโซนไปนะบอสมาได้เห็นแบบ
ต้นกระดาษ
นี่ห่อนี่ก็ผมว่านานกว่าในร่องอีก เพราะมัน
<laughs>
ต้องค่อยๆจับ
มีก็ไอหัวนั่นแหละสองสามต้น
ต้องเอาเก้าอี้มานั่งห่อนะ
พอดีเลยพรุ่งนี้ว่างงานนั่งเล่นแถวนี้แหละ ดูทางก็ดูต้นทางก็ดูง่ายนะ
ห่อไหม <laughs> ดูทำไมว่าต้นทางเนี่ย เนอะ มันงามจริง เนี่ยนะปุ๋ยถึงน้ำถึง
มันดกกว่าเฟิร์นนะ
ดกกว่าว่ะ
เนอะ
ดูหงจนมันดกกว่าแล้วเฟิ
character มันชัด
่นลงก่อนด้วยนะอ๋อแต่เฟิ่นลงฝั่งโน้น
แต่ก็ไม่ใช่ว่าเฟิร์นไม่ดกนะ
สูสี นู้นนะ ก็ไม่ได้ขี้ๆนะเฟิ่นอะ
เขาคงงงต้นนี้ ดอกลูกแล้ว
<laughs>
วิ่งไปวิ่งมาเขามองแล้วแหละ ผ่านทางผ่าน
เนี่ยต้นแรกนี่เลยเนี่ย ต้นแรกเนี่ย
มาร์คไปเลย ห่อหมดเลย นอกจากลูกเบียดกันจริงๆค่อยเอาออก
อืม
แน่นอน
ถ้าใจไม่ถึงก็ต้นเดียวก็พอ
ลองดูบอสชอบอยู่แล้ว
เนี่ยว่าไงว่าต้นเนี้ยเตี้ยๆหน่อยมันได้ทรง
นี่ก็เตี้ยข้างล่าง
ปืนนี่ต้องได้ตัดขายอีกมั้งลูกในตะกี้
ไอ้ต้นเนี้ยได้
ฮะ
ก็จะได้ขายต้องได้ตัดลูกมันขายอีก
อืม
แต่ผมว่าลูกมันโตเร็วนะแป๊บเดียว
คือมัน control ปริมาณปุ๋ยได้เนี่ยมันไม่สูญเสีย
อาหารพอมันก็ไว
อืม
ถ้าเขาปลูกกัน25 วันของเราก็20 วันอ่ะ มันจะไวขึ้น
นะเราไม่ได้เป็นแค่เฉพาะนี่นะดูเนี่ย โอ้โห ฝั่งนี้ก็ใช่ย่อยนะเนี่ย ดูลูกลายด้วยเด้อไหนลายก็เด็ดทิ้งไม่ต้องไปเสียดายมัน จุดๆอย่างเงี้ย เอาออกไปเลย
ได้พูดอยู่เล่าได้ต้น
โหมันออกไม่เกรงใจสภาพต้นเลยดู บ้าบอ
ต้นกลางห่อทั้งหมดเลย เออ สองของ
เอาแค่ลูกใหญ่ก่อนลูกเล็กเอาไว้ห่ออีกวันหน้า
อ่า
ห่อลูกที่มันได้ขนาดอ่ะ
ลูกน้องพี่ต้องย้ำมันนะแต่ละคน
<laughs>
มันซื้อ ต้องย้ำเอา
เนอะ เจ็บเมาส์ นะ ใครชอบฝรั่งอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วยนะแปลงนี้อยู่กาญจนบุรี วังขนายท่าม่วงใช่ไหมอันนี้
ใช่
อยู่เส้นแสงคิวโตเส้นเก่า ใครสนใจนะอยากยกตะเข่งมายกได้ที่นี่เลย เฟิ่นหงมี่ แตงโม มีหงเป่าสือหงเป่าสือไซส์ใหญ่หน่อยหงเป่าสือนั้นขุดล้อมมาเนาะต้นละพัน
อันนี้กี่เดือนได้กินเอาไปเนี่ย
เอาไปหลังจากห่อเนี่ยประมาณ50 วัน60 วัน2 เดือนอ่ะ2 เดือนได้กินเลยคาตะเข่งมาเลย มายกไปเลยครับ ต้นละพันอันนี้1,500รับประกันพันแท้ ตรงสายพันธุ์แน่นอนติดลูกพร้อมกินมาเลย
ถ้าอีก2 เดือนก็ไม่ใช่ราคานี้นะเพราะมันกินพร้อมเลย
ใช่อีก2 เดือนก็จะอัปเกรดขึ้นไปอีกนะราคามันก็จะสูงขึ้นไปอีก
เอาคลิปมาติดไว้ดีไหม
ฮะ
ที่เจ้านายเขาเขียนไว้นะมาติดแต่ละต้น
ดี
ได้
เขาเขียนไว้หมดแล้วนะ
แขวนป้ายไปด้วยก็ได้ เนี่ยเนาะใครชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ